3 แบรนด์แอร์บ้านยอดนิยมที่คนถามหากันมากที่สุดในปี 2023 นี้จะมีแบรนด์ไหนบ้างและรุ่นไหนบ้างคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมและก็ทีมงาน Airservice กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาบอกกันสักหน่อยนะครับว่ามีแบรนด์ไหนที่มีคนสอบถามเข้ามาได้รับความนิยมสอบถาม สั่งซื้อกันมากที่สุด 3 แบรนด์ 3 ยี่ห้อนั่นเอง แล้วก็มีรุ่นไหนที่มีคนให้ความสนใจมากๆนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ทำขึ้นมาจากการรวบรวมข้อมูลจากช่องของเรา แล้วก็มีการติดต่อเข้ามาทางเพจ Facebook Airservice ของเรานะครับ ก็จะมียี่ห้ออะไรบ้าง แบรนด์อะไรบ้าง รุ่นไหนบ้าง แล้วก็รุ่นไหนที่มีคนสอบถามมาเยอะที่สุด เดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับที่จะไปดูนะครับ อย่าลืมนะครับ Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ให้ทุกคนต่อๆไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามตรงนี้ด้วยนะทุกช่องทางเลยจะได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเรา แล้วก็สนับสนุนให้ช่องเรายังคงอยู่ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า 3 แบรนด์มียี่ห้อมีแบรนด์อะไรบ้างครับ
Mitsubishi Electric.
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แบรนด์แรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือ Mitsubishi Electric นะครับ ผมว่ายี่ห้อนี้เนี่ยคนสอบถามเข้ามาเยอะมากที่สุดนะครับ แล้วก็นี่ก็คือรุ่นทั้งหมดที่เขามีนะครับ ก็จะมี Econo Air นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวใหม่ของปี 2023 นะ New KX Series Happy Inverter รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากๆ คนสอบถามมาเยอะมากๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็น JW Series แล้วก็จะเป็น GT Series ต่อมานะครับ Eco R Inverter XT Series นะครับ แล้วก็สุดท้าย New TD Move R AW Series Kiwami นั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 รุ่นของ Mitsubishi Electric ที่มีคนสอบถามเข้ามาเยอะมากๆนะครับ เกี่ยวกับแอร์ยี่ห้อนี้นะ แล้วแต่ละรุ่นมันเป็นระบบอะไรบ้าง มาดูกันเลยครับ Econo Air นะครับ ก็จะเป็นระบบ Fixed Speed ซึ่งรุ่น Fixed Speed ก็จะเป็นรุ่นแบบทั่วๆไปก่อนที่เขาจะมีอินเวอร์เตอร์นะครับนั่นคือถ้าสมมุติว่าเราใช้งานมันก็จะเย็นพอเวลามันเย็นถึงที่ปุ๊บมันก็จะตัดออกไปนะครับ แล้วก็พอมันร้อนปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเย็นอีกก็เท่ากับว่ามันจะตัดต่อตัดต่อเนาะนี่คือ Fixed Speed ก็คือ Econo นะครับ ต่อมานะครับ KX Series นะครับ New Happy Inverter นั่นเองนั่นจะเป็นระบบอินเวอร์เตอร์แบบไม่มีดาวนั่นก็คืออินเวอร์เตอร์รุ่นอินเวอร์เตอร์นะที่ถูกที่สุดของ Mitsubishi Electric นะครับ ต่อมานะครับ JW Series เป็นอินเวอร์เตอร์แบบ 1 ดาว ก็คือจะประหยัดไฟขึ้นมาอีก แล้วต่อมาเป็น GT Series นะครับอินเวอร์เตอร์แบบ 2 ดาว รุ่นนี้ก็จะประหยัดไฟมากขึ้นอีกเขาต้องบอกอย่างนี้ว่าพอดาวมันยิ่งเยอะมันก็จะยิ่งประหยัดไฟมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ราคามันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ เข้าใจนะครับ ต่อมา Eco Eye นะครับ XT Series ก็จะเป็นแบบ 2 ดาวเหมือนกัน แต่จะเพิ่มเติมมาคือตรงที่เขามีตัว Intelligent Eye นั่นคือตัวตาอัจฉริยะเพิ่มเข้ามานะครับ แต่เรื่องความประหยัดไฟก็จะเท่ากับตัว GT Series นะครับ และสุดท้าย TD Move Eye AW Series รุ่นนี้จะแพงมากๆ แต่ว่าเทคโนโลยีเขาสุดยอดมากๆนะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์แบบ 3 ดาวด้วย แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์ตาอัจฉริยะตรวจจับโอ้เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่า รุ่นไหนมีข้อมูลรายละเอียดลึกๆยังไงเนี่ยผมทำคลิปเอาไว้แทบจะหมดของทุกรุ่นแล้วนะครับ ลองกดเข้าไปพิมพ์ชื่อรุ่นแล้วก็พิมพ์คำว่า Airservice เข้าไปก็ได้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่ตามคลิปต่างๆนะครับ หรือเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่จะเข้าไปดูรายละเอียดของแต่ละคลิปไว้ใต้คลิปนี้ละกันเนาะและต่อมารุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของ Air Mitsubishi Electric นะครับ นั่นก็คือ 2 รุ่นนี้นะครับ New KX Series Happy Inverter ซึ่งเป็นแอร์ใหม่ของปี 2023 นี้นะ มันด้วยความที่มันใหม่แล้วมันเป็นอินเวอร์เตอร์แบบ ราคาถูกที่สุดและเป็นแบรนด์ของ Mitsubishi Electric ด้วยเนี่ย รุ่นนี้ขายดีมากๆนะครับ แล้วก็มีคนสอบถามเยอะมากๆ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น GT Series นะครับ รุ่นนี้ประหยัดไฟมากๆ เงียบมากๆ แล้วก็คนที่อยากได้ประหยัดไฟมากๆหน่อย แล้วอยากได้แบบเงียบๆหน่อยนะครับ แล้ววัสดุดีๆ อย่างนี้นะครับ ก็เขาก็จะเลือกไปใช้ที่ตัว GT Series ส่วนรุ่นอื่นๆก็จะมีถามมาประปรายนะและต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่แบรนด์ที่ 2 กันบ้างว่าคนที่สอบถามเข้ามาเยอะกันมากที่สุดจะเป็นแบรนด์อะไรนะครับ
ใหม่ไดกิน Max Inverter เย็นเร็วเต็ม max ไดกิน
และแบรนด์ที่ 2 นะครับ นั่นก็คือ Daikin นั่นเองนะครับ เป็น Japan Quality นะอันนี้คุณภาพจากญี่ปุ่น Mitsubishi Electric เมื่อกี้ก็เป็นคุณภาพจากญี่ปุ่นเช่นกันนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 7 รุ่นนะครับ ตามนี้เลยนะ FTM Series นะครับ KQ Series KF Series FAVF Series KC Series KM Series แล้วก็ KZ Series นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วแต่ละรุ่นเนี่ยชื่อมันคล้ายๆกันหมดเลยนะ KQ KF KC KM KZ มัน เป็นรุ่นระบบอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับ FTM Series นะครับ จะเป็นระบบ Fixed Speed นะ ก็คือรุ่นนี้จะไม่เป็น Inverter นะครับ ต่อมาก็จะเป็น KQ Series จะเป็น Inverter แบบไม่มีดาว นั่นก็คือ Inverter รุ่นถูกที่สุดนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น KF Series Inverter แบบ 1 ดาวนะ ต่อมาเป็น FAVF Series ก็จะเป็น Inverter แบบ 1 ดาวเช่นกันนะครับ จะแตกต่างกับ KF คือ FAVF เนี่ยจะเป็นเฉพาะรุ่นใหญ่ๆ คือ 30,000 กับ 36,000 BTU เท่านั้นนะ ส่วน KF เนี่ยมันไปไม่ถึงได้เต็มที่แค่ 24,000 28,000 ประมาณนี้แหละนะ ต่อมานะครับ KC Series นะครับ ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์แบบ 2 ดาว แล้วก็ต่อมาจะเป็น KM Series ซึ่งจะเป็นอินเวอร์เตอร์แบบ 2 ดาวเช่นกัน แต่ตัว KM Series เนี่ย มันจะไปเป็นคาบเกี่ยวกับตัว KZ Series กับ KC นะครับ ก็คือความประหยัดไฟอ่ะเขาจะได้ KC Series มาก็คือ 2 ดาว แต่ว่าเขามีระบบ Steamer Technology ก็คือระบบของการฆ่าเชื้อจากตัว KZ เนี่ยมาอยู่รวมกันเป็นตัว KM Series นะครับ ก็เป็นอินเวอร์เตอร์แบบ 2 ดาวนะครับ แล้วต่อมาสุดท้าย KZ Series Inverter แบบ 3 ดาวรุ่นนี้จะเป็นเรือธงของไดกินนะครับ ก็จะมี Steamer Technology จะมีสั่งงานผ่านมือถือได้ รายละเอียดลึกๆทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการเข้าไปดูข้อมูลอีกคลิปหนึ่งที่ผมทำเอาไว้ก็ได้นะครับ และนี่ก็คือ 2 รุ่นยอดนิยมของไดกินที่มีคนสอบถามกันเข้ามามากที่สุดนะครับ ไปดู นั่นก็คือ KQ Series นะครับ เป็นแอร์ใหม่ของปี 2023 นี้นะ Max KQ Series เป็นแอร์ Inverter แบบไม่มีดาวรุ่นนี้สอบถามมาเยอะมากๆ ขายดีมากๆ ขายดีไม่เทน้ำเทท่าก็ว่าได้นะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น KC Series นะครับ ก็จะเป็นตัว Inverter แบบ 2 ดาว ซึ่งหลายๆ คนอาจจะยังไม่ได้ชอบความเป็นเทคโนโลยีที่มันมากเกินไปนะครับ อาจจะต้องการแค่เย็นแล้วก็ประหยัดไฟเงียบคุณภาพดีๆ แล้วก็ราคาไม่สูงจนเกินไปเนี่ย คนก็เลยจะมองมาที่ KC Series ซะเยอะนะครับ นี่ก็คือ 2 รุ่นที่ยอดนิยมที่คนสอบถามเข้ามาของไดกินครับ และต่อมาก็คือแบรนด์สุดท้ายนะครับ ก็คือแบรนด์
เลือกแอร์ที่ทน คุ้ม ล้ำกว่าเดิม เลือก Copper จาก
Carrier.
นั่นก็คือ Carrier นั่นเองนะครับสำหรับ Carrier นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 6 รุ่นตามนี้เลยนะ ดูได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นที่ตัว Copper 7 นะครับ แล้วก็จะมีตัว Copper 10 Inverter นะ ต่อมาเป็น Copper 11 หรือ Copper 11 นะ Wi-Fi Inverter นะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็น Ion Style นะครับแล้วก็ X Inverter Plus รุ่นนี้ยอดนิยม แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ Color Smart นะครับ และสำหรับแต่ละรุ่นเขามีระบบแบบไหนตรงนี้เลยครับ ดูตามชาร์ตได้เลยนะครับCopper 7 นะครับ จะเป็นแบบ Fixed Speed นะสำหรับใครที่ไม่แน่ใจว่า Fixed Speed กับ Inverter ต่างกันตรงไหน ผมก็มีคลิปบอกไว้อยู่นะครับว่า Fixed Speed กับ Inverter มันต่างกันยังไงนะครับ ไปหาดูได้นะ และต่อมานะครับ Copper 10 นะครับ เป็น Inverter แบบไม่มีดาวก็คือตัวประหยัดไฟถูกๆเลยแล้วต่อมา Copper 11 เป็น Wi-Fi Inverter เป็น Inverter แบบไม่มีดาวเช่นกัน แตกต่างจาก Copper 10 ตรงไหน Copper 11 จะสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้นะครับ ก็นอกนั้นจะคล้ายๆกับ Copper 10 หมดเลยถ้าสมมุติว่าใครไม่ได้อยากสนใจเรื่องสั่งงานผ่านมือถือ แล้วชอบ Inverter แบบไม่มีดาวถูกๆของ Carrier เนี่ยไป Copper 10 ก็ได้ หรือถ้าสมมุติว่าอยากได้สั่งงานผ่านมือถือเพิ่มเงินอีกนิดนึง ไปใช้ตัว Copper 11 นะครับ ต่อมานะครับเป็น Ion Style นะครับเป็น Inverter แบบ 1 ดาวนะครับ แล้วก็ต่อมา X Inverter Plus นะครับเป็น Inverter แบบ 3 ดาวเลย ยี่ห้อนี้จะไม่มี 2 ดาวนะ จะมี 1 แล้วก็ข้ามไป 3 เลยนะครับ X Inverter Plus 3 ดาวสั่งงานผ่านมือถือได้ ผมทำคลิปเกี่ยวกับ X Inverter Plus ไปเยอะมากๆนะครับ ไปหาดูได้สำหรับคนที่อยากจะรู้ข้อมูลเยอะๆนะ เพราะต้องบอกจริงว่าถ้าผมพูดรายละเอียดทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อทุกรุ่นในคลิปเดียวเนี่ยผมว่าชั่วโมงนึงก็ไม่จบนะแล้วต่อมานะครับ Color Smart นะครับจะเป็นอินเวอร์เตอร์แบบ 3 ดาวเช่นกันนะครับ รุ่นนี้ก็สามารถสั่งงานผ่านมือถือได้นะครับ แต่จะแตกต่างที่ตรงนี้เนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนสีได้ตัวแอร์เนี่ยสามารถเอาผ้าไป เปลี่ยนสีให้ไปตามที่เราชอบได้เลยนะครับ มีอยู่หลายสีหลายแบบมากมายนะครับ ไปลองไปดูคลิป ที่ผมทำเอาไว้ก็ได้นะและนี่ก็คือ 2 รุ่นยอดนิยมของ Carrier ที่ขายดิบขายดีมากๆในปีนี้ และเป็นที่น่าสนใจมากๆเลยครับ และ 2 รุ่นที่ผมพูดถึงนั่นก็คือ Copper 11 Wi-Fi Inverter นะครับ รุ่นนี้ออกมาใหม่ของปี 2023 สามารถสั่งงานผ่านมือถือได้ต้องบอกเลยว่า ปีก่อนเนี่ยเขาขายตัว Copper 10 เนี่ยดีมากอยู่แล้วนะ พอปีนี้เนี่ย Copper 11 สามารถสั่งงานผ่านมือถือเพิ่มเข้าไป แล้วก็มีฟังก์ชันอื่นๆที่มันคล้ายกับตัว Copper 10 หมดเลยนะแล้วก็เพิ่มราคามาอีกแค่นิดเดียว ปีนี้คนสั่งซื้อสอบถาม เข้ามาเยอะมากจริงต้องยอมรับเลยว่ารุ่นนี้ยอดนิยมจริงๆของ Carrier นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือ X Inverter Plus นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นที่ยอดนิยมตั้งแต่ปีก่อนอยู่แล้วนะ แต่ปีนี้อาจจะ drop ไปนิดนึง เพราะว่าพอไปเจอตัว Copper 11 ที่สามารถสั่งงานผ่านมือถือเนี่ย หลายคนก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องมีหลายๆสีก็ได้ ไม่อยากได้สีดำไม่อยากได้สีเขียว ก็ไปมองที่ตัว Copper 11 เพราะว่ามันถูกกว่ากันเยอะนะ แต่สำหรับใครที่อยากจะได้แบบสีดำส้มเขียวชมพูดีไหม แล้วก็สั่งงานผ่านมือถือได้ด้วย ประหยัดไฟแบบ 3 ดาวด้วย มีทุนสักนิดนึง แล้วอยากจะเล่นขนาดนั้นเลยก็ไปที่ตัว X Inverter Plus นะครับ 2 รุ่นนี้ยอดนิยมของ Carrier ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 3 แบรนด์ 3 ยี่ห้อ กับอีกกี่สิบรุ่นก็ไม่รู้นะครับ ของทั้ง 3 แบรนด์นะ ก็บอกไปหมดเลยนะครับ มียี่ห้ออะไรบ้าง Mitsubishi Electric Daikin Carrier นะครับ มีรุ่นกี่รุ่นรุ่นอะไรบ้าง ชื่อรุ่นอะไร เป็นระบบแบบไหน อินเวอร์เตอร์ 1 ดาวไหมไม่มีดาวหรือจะ 3 ดาวนะครับ แล้วก็รุ่นที่ยอดนิยมที่มีคนสอบถามและสั่งซื้อมากที่สุด ก็มี ของ Mitsubishi Electric ก่อนนะ KX Series แล้วก็GT Series ต่อมา Daikin นะครับ ก็จะมีตัว KQ Series กับ KC Series นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็ของ Carrier นะครับ จะเป็น Copper 11 นะครับ กับ X Inverter Plus นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้รวบรวมข้อมูลนำเสนอข้อมูลดีๆ แบบนี้ ให้ทุกคนต่อไปนะครับ แต่ก็อย่าลืมสุดท้ายนะครับ ฝากติดตามทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้เราทุกช่องทางเลยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจดีๆ ในการที่จะนำเสนอสิ่งดีๆ แบบนี้ให้ทุกๆคนต่อไปนะครับ ยังไงก็สนับสนุนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ